<laughs> พิตตี้ฮะเห็นไหมโหยผมไม่อยากกลับบ้านเลยตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับพี่
ช่างป้อม MDF Shop ครับ
ก้อง วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้ผมมากับบูธเฮงสกรูนำผลิตภัณฑ์มาแจกให้กับน้องๆที่มาร่วมงาน
เฮงนี่ทำอะไรครับ
เฮงเนี่ยหลักๆเลยคือน็อตต่างๆน็อตแต่ง และก็accessory เกี่ยวกับพวกรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป
ทั้งหมดเลยถ้ามีน็อต
ใช่ครับ น็อตจะเป็นหลัก
หลักๆคือน็อตเลย
หลักๆคือน็อตก็มีหมดเลยมีเบาะมีน็อตมีจับหลังขาตั้งอะไรพวกนี้ครับ มีหมดเลย
แน่นอนครับพีเอสมาที่กม18ไม่สะเทือนได้ไงครับฟังเสียงรอบข้างนะครับตอนนี้แสบคอไปหมดแล้วนะฮะคนที่ตามพีเอส1 ล้านทุกคนนะครับดูไว้นะครับใครที่อยากจะขับรถในสนาม ต้องมาที่นี่
ใช่ครับผม
ดีกว่าท้องถนน
ดีกว่ามากครับ สนามก็มาตรฐานพื้นที่กว้างขวางครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็ปลอดภัยมี safety ให้ทั้งหมด
มีรถพยาบาลอะไรพร้อม
ใช่
แน่นอนวันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์เลยเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยว่ามันคือรถอะไรครับ
รถมังกี้ครับผม
มังกี้มังกี้ที่แปลว่าลิง
ใช่ <laughs> ใช่
ลิงคันนี้จะสุดไม่สุดนะครับไม่สุดไม่มาที่นี่นะผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไปเลยครับมาตามมาเลยครับ นี่ ไอ้นี่คือมังกี้สีทอง
ใช่ครับ เป็นงาน coating ไทเทเนียมของบริษัทเฮงสกรู
วัยรุ่นดูไบไหมครับพี่
ก็ประมาณนั้นครับ เพราะที่นู่นเขาจะเล่นสีทองเป็นหลักใช่ไหม
ประมาณว่ารวย
ใช
รวย่มาก โอ้โหคันนี้หมดเยอะไหม
ก็จริงๆเนี่ย รถเนี่ยเป็นสเปคเดิม
ครับพี่
แต่เป็นมังกี้ปีเก่านะ ตัวเก่าก็รถตัวรถมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
คันนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์เขาทำมาโชว์เพื่อความอลังการในการมอง
อลังการมาก
<laughs>
ครั้งแรกที่ผมเห็นมันสะดุดตาที่สีเลยฮะ
ใช่ครับคือจริงๆเนี่ยทำสีมา2 ปีแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเขา coating ทั้งหมดมา2 ปีแล้ว
พี่ครับค่าทำสีเท่าไหร่
ทั้งหมดนะครับ ตัวเรื่องราคาเนี่ย ผมตีกลมๆว่าประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาท
แค่ทำสี30,000 บาท
ถูกต้อง
ใครอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อพี่ได้
ติดต่อที่เฮงสกรูเลย
เฮงสกู
ใช่ครับ ติดต่อไปที่เพจเฮงสกรูได้เลย
โอ้โห มันขับได้จริงไหมฮะ
ขับได้ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชม ดู เห็นไหมมาดูใกล้ๆกันเลยมาดูใกล้ๆกันเลย เป็นยังไงบ้างระวังเตะตากล้องระวัง ไอ้นี่ก็แค่ค่าน็อตก็หลายหมื่น
น็อตก็คือของเฮงสกรูเลย แต่ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส coating
ครับพี่
ก็คิดง่ายๆว่าถ้าเหมือนตัวอย่างเงี้ย ตัวหนึ่งก็ต้องมี 45 บาท 50 บาท
ประมาณนั้นเลย
ถูกต้องแล้วคันนี้ไล่ทั้งคันเลย
ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
ใช่ครับ
คันนี้เป็นของท่านประธานรถประธานเลย
ใช่ครับรถของพี่ชาย
ประธาน
55 ใบ
ครับผม
ก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ได้ชาย
ได้
55 ไบค์
เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยวพี่จะเป็นคนถือกล้องเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้พี่ผมลืมละ
ป้อมครับ
เดี๋ยวให้พี่ป้อมเป็นคนให้รายละเอียดยิบเลยครับคันนี้ว่าอยากจะดูแบบไหนพี่ป้อมจัดให้แน่นอนครับท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับพี่ป้อมผมขอรายละเอียดหน่อยคันนี้
ได้ครับ รายละเอียดหลักๆเนี่ยจริงๆคันนี้เนี่ย ก็คือมังกี้ปีเก่านะครับ สร้างความโดดเด่นของมันโดยการ coating สีทองทั้งคันทุกชิ้นที่สามารถถอดมา coating ได้คือ coating หมดเลย
โอ้โห แม้กระทั่งสวิงอาร์ม
ใช่ครับทั้งหมดล้อแม็ก
สวยจริงเลย
ทุกอย่างแม้แต่เครื่องก็เอามา coating
ครับผม
เพื่อให้มันดูแบบอลังการเพราะเราทำเป็นรถโชว์ด้วย
ครับพี่ป้อม
แล้ว
แม่
ต่อไปก็เป็นโช้คก็เลยเลือกเป็นของแก๊สซี่
ยับเด
เพราะว่าอะไรความยาวมันพอดีที่เลือก
ครับผม
ความยาวพอดีแล้วก็ ราคาเนี่ยไม่สูงมากจับต้องได้ สำหรับแก๊สซี่แล้วก็ซับดีด้วยนะไม่ได้ว่าเล่นๆนะ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็คืองานเก็บพวกสายไฟ
พี่ป้อม
ครับ
ผมถามหน่อยมันรถใช้งาน ได้จริงไหม
รถคันนี้ขับได้ครับ แต่จะเน้นหลักไปในทางด้านการโชว์มากกว่า
จอด
เพราะอะไรเพราะ รถของพี่ชายมีเยอะมากเยอะ เยอะเสียจนแบบว่าไม่รู้จะขี่คันไหนดีคันนี้ก็จะไปวิ่งวนๆอยู่ตอนงาน MotoGP ปีที่แล้ว
คันนี้ไปแล้ว
คันนี้เลยครับวิ่งวนทั่วสนามเลย
คนมองไหม
โอ้โหไม่ต้องถามครับโดยเฉพาะต่างชาติเขาจะชอบงานอะไรแบบนี้
<laughs> ใช่ครับ
น็อตก็เป็นน็อตของเฮงสกูทั้งคันเลยเป็นน็อตไทเทเนียม coating ทั้งหมด
ครับผม อ่ะ
เครื่องยนต์เดิมคอยหัวเทียนแอบซิ่งนิดนึงใช้คอยเป็นของเอ็นมาใส่
ครับผม
ครับ ส่วนที่เหลือรายละเอียดส่วนอื่นก็
เป็นก
ไม่ได้มีอะไรมาก
องเปลือยด้วยนะ
ใช่ครับเปลือยเลย
โอ้ยไม่เน้นใช้งานแน่นอน
<laughs>
โดนฝนจบ
นี่ขี่ได้นะ
<laughs> ผมว่าเจ้าของไม่ขี่
<laughs> ใช่ครับ
พี่ป้อมเชื่อผมไม่ขี่แน่นอน
ใช่ครับ
ดูข้างหลังครับความสดโอ้โห คอนเซ็ปต์ทองทองและก็ทอง แม่
ทองล้วนๆ
ล้วนๆเลยฝั่งนี้ก็ทอง
ใช่ครับ
แม่เจ้าอลามเลยฮะท่านผู้ชม มีอะไรที่ไม่ทองมั่งนอกจากสายไฟ
มีแค่นั้นเลยที่เหลือทองหมดเลยแม้แต่ไฟเลี้ยว
<laughs> โอ้โห ของแต่งไม่ธรรมดา ไอ้นี้เรามีกลุ่มไหมครับพี่ป้อมแบบนี้
ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ meeting อะไรมากนะเพราะว่าทางด้าน 55 ไบค์เนี่ยจะเน้นหนักไปด้านการ PR สินค้า ประมาณนี้ครับ
ครับผม อ่ะพี่ป้อมแนะนำเลยมีอะไรแนะนำไปเรื่อยเลยพี่
จริงๆก็มันรายละเอียดไม่เยอะสำหรับคันนี้เพราะเราเน้นแต่งให้สะดุดตาเป็นหลักนะครับ ก็มีเพจของพี่ติ๊กมินิไบค์ไทยแลนด์ตำนานของสายมินิไบค์
โอเคไป
คันนี้ถ้าใครติดตามพี่ติ๊กมินิไบค์ไทยแลนด์เนี่ยก็จะเห็นพี่ติ๊กจะมาขับคันนี้บ่อย ครับ
โอ้โหดมากโหดมาก ไม่ธรรมดาหมดนี้เท่าไหร่พี่ตอง
หมดทั้งคันนะครับแต่งรวมแล้วเบ็ดเสร็จน่าจะมีประมาณ 7-8 หมื่นสำหรับค่าแต่ง
โอ้ 7-8 หมื่น
ใช่ครับ
ไม่รวมรถก็รวมๆแล้วเฉียด 200,000
<laughs> ตีว่าประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเลย ไม่รักจริงทำไม่ได้
ใช่
โหดพี่ป้อมโหดกว่านี้กับพี่ตี้ผม
พิตตี้ของบูธเลยครับ
อ๋อ พี่ตี้ฮะเห็นไหม โอ้โห ผมไม่อยากกลับบ้านเลยตอนนี้ <laughs> อ้าวพี่ป้อมมีอะไรอีกมีอะไรอีกแนะนำผมหน่อย
ไม่มีแล้วครับก็ฝากแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบงานสไตล์เนี้ยงาน coating งานน็อตงานอะไรพวกเนี้ยเข้าไปดูในเพจเก่งตะกูได้เลย
ได้ครับ ก็จะเน้นน็อตเป็นหลัก
ครับผม
สดๆจริงๆ ใครไม่เคยเห็นก็ต้องเห็นท่านผู้ชมอาจจะว่าโอ้ทำไมมันเสียงดังจังดูนะฮะ
คนร่วมหมื่น
ไอ้นี่คือสนามบรรยากาศ
คนร่วมหมื่น
ครับผมเยอะจริงวันนี้งาน NGO เรา เยอะมากๆนี่เอาให้ดูรถก่อนให้ดูรถก่อนดูก่อน โอ้แทบไม่วิ่งเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห600 กิโล
600 กว่าโล เน้นขี่ไปตลาด
นี่ฮะ อ่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวฝาก
โอเค
ร้าน
ก็ถ้าใครคงจะเห็นมันผ่านนะผมร้าน MDF Shop นะครับก็รับแต่งรถอะไรพวกนี้แหละลองเข้าไปดูในเพจในอะไรก็ได้ครับผม
ครับพี่
ครับก็
เข้าไปติดตามได้นะฮะ
อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับผมก็มีช่อง YouTube นิดนึงขอฝากนิดนึงเนาะ
ได้เลยครับ
ช่อง MDF Shop ครับผม
พี่ป้อมขอบคุณมาก
ครับผม
สำหรับเวลาไปแล้วครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับบ๊ายบายครับ